สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับครูทีสอนคอมครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในโปรแกรม Adobe Photoshop CS6 นะครับสำหรับวันนี้ครับครูทีก็จะมาสอนเทคนิคการเปลี่ยนสีดวงตาครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำรูปขอบพับมุมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเปลี่ยนสีดวงตานะครับ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็ต้องเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop CS6 มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนจะต้องไปหารูปนะครับ ที่เป็นรูปคนขึ้นมา1รูปนะครับ ในที่นี้ครูทีจะขอเปิดรูปขึ้นมานะครับ ไปที่คำว่าไฟล์ครับ Open ครับ หรือว่ากดปุ่ม Ctrl O ก็ได้ครับ เดี๋ยวครูทีจะเปิดรูปตัวอย่างขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ รูปนี้คือรูปที่ทำการเปลี่ยนสีดวงตาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครูทีก็จะเปิดไฟล์รูปต้นฉบับขึ้นมาครับเลือกที่รูปครับ แล้วก็กด Open ครับรูปต้นฉบับนะครับ ดวงตาจะเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองเหลืองน้ำตาล อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา1 layer นะครับ เอาเมาส์มาคลิกตรงรูปที่เป็นแผ่นกระดาษพับขอบมุมตรงนี้นะครับ Create a new layer นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกเมาส์ซ้าย1ครั้งครับ เราจะได้ layer 1ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับเลือกไปที่เครื่องมือ Brush Tool ครับBrush Tool เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีที่นักเรียนต้องการนะครับ ในที่นี้ครูทีจะเลือกเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้บวกกับเลื่อน scroll เมาส์นะครับ หรือว่าลูกกลิ้งนะครับ เข้าไปครับ เพื่อเป็นการซูมครับ ซูมเฉพาะดวงตาเลยนะครับ ครูทีจะซูมใกล้ๆเลย จากนั้นนะครับก็ระบายสีครับ ระบายสีดวงตาเฉพาะที่เป็นลูกตานะครับไม่ต้องระบายในตานะครับ สีดำๆนะครับ เราจะระบายเฉพาะที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีครับ อย่าลืมเปลี่ยนหัวแปรงตรงนี้นะครับลักษณะของหัวแปรงให้เป็นอันที่2นะครับ ถ้าเราใช้อันที่1นะครับ มันจะเป็นหัวแปรงแบบฟุ้งๆนะครับ กดปุ่ม Space Bar ค้างไว้นะครับสังเกตดูนะครับ เมาส์จะเป็นรูปมือนะครับ ให้เราเลื่อน คลิกเลื่อนมาทางด้านขวานะครับ เราจะเปลี่ยนสีตาอีกหนึ่งข้างนะครับ ระบายสีลงไปเลยครับ เอาเฉพาะลูกตานะครับ ถ้าเกิดหัวพู่กันเล็กไปนะครับ หรือว่าใหญ่ไปนะครับ ให้กดปุ่มบอใบไม้นะครับบอใบไม้คือย่อหัวพู่กันให้เล็กลงนะครับ ถ้ากดปุ่มลอลิงนะครับกดปุ่มลอลิงที่แป้นพิมพ์ก็จะเป็นการขยายหัวพู่กันครับอันนี้คือปุ่มคีย์ลัดของพู่กันนะครับ หรือว่า brush tool นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็กด Alternate ค้างไว้แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ลงครับ หรือว่าเลื่อนลูกกลิ้งลงนั่นเองครับต่อไปนะครับเราจะมาเลือกที่ normal ตรงนี้นะครับ ตรง layer 1ครับ จากนั้นเลือกไปที่คำว่า soft light ครับ สีของดวงตาก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้วครับ ถ้าเราต้องการสีดวงตาให้เป็นสีอื่นนะครับ ให้นักเรียนมาคลิกตรงรูปกลมๆ แล้วก็มีสีขาวดำตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ซ้าย1ครั้งครับ จากนั้นเลือกไปที่คำว่า Hue Saturation นะครับ คลิกเมาส์ซ้าย1ครั้งครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนคลิกตรงรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรชี้ลงแบบนี้นะครับ เพื่อทำ Clipping Mask ให้กับ layer 1นะครับ จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ตรง Hue ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกสีของดวงตาครับ นักเรียนก็เลือกสีเอาตามที่นักเรียนต้องการได้เลยนะครับ ในที่นี้ครูทีขอเลือกเป็นสีฟ้าๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ตรง saturation ตรงนี้ก็คือความเข้มนะครับ ความเข้มความจางของสีนะครับ แล้วก็ตรง lightness ตรงนี้ก็คือความมืดความสว่างนะครับ เท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีดวงตาได้แล้วครับ ทำการบันทึกภาพนะครับ โดยเลือกไปที่คำว่าไฟล์ครับ จากนั้นเลือกที่คำว่า Save As ครับ จากนั้นนักเรียนก็เลือก ที่ต้องการเก็บ รูปนะครับ ในที่นี้นะครับครูทีจะเซฟไว้ในสอนออนไลน์แล้วก็ม.1 นะครับ เซฟให้เป็นไฟล์รูปธรรมดานะครับ JPEG นะครับ คลิกเลือกตรง Photoshop PSD ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนไปที่คำว่า JPEG ชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อเป็น เปลี่ยนสีดวงตานะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเซฟได้เลยครับ มีข้อความขึ้นมาแบบนี้ก็กดโอเคไปได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเทคนิคการเปลี่ยนสีดวงตานะครับ ยังไงก็อย่าลืมเอาไปลองฝึกทำฝึกใช้กันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ครูทีจะเอาลงให้ในครั้งต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ